สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่ของวันอาทิตย์นะคะ วันนี้นะคะหม่าม้าพามาดูแปลงสวนครัวนะคะ ก็จะมีต้นไม้ที่กำลังเติบโตอยู่นะคะ นี่ แล้ววันนี้ก็อากาศแจ่มใสดูสิคะ ฝนไม่ตกท้องฟ้าแจ่มใสมากเลย วันนี้มาก็มาพามาดูต้นกระเจี๊ยบนะคะ นี่ลูกใหญ่เลยเห็นไหม ใครเห็นบ้าง นี่ลูกใหญ่เท่าฝ่ามือ เห็นไหมอ่ะ ได้เวลาเก็บเกี่ยวกินแล้วนะคะ อันนี้ก็กระเจี๊ยบเหมือนกัน กำลังออกดอก แล้วก็จะออกผลนะคะ อันนี้ต้นนี้ออกดอกนะคะ อันนี้ไม้ไม่ได้แย่เลย เพราะว่าดินหมด ป๋ายังไม่ได้ไปซื้อให้หม่าม้าเลยนะคะ นี่ ต้นมะละกอนะคะ จะมีพันธุ์หวานกับไม่หวาน หม่าม้าบอกไปแล้วนะวันก่อนว่า ตอนนี้ต้นไม้กำลังแบบ ออกดอกออกผล นี่อันนี้ต้นมะเขือนะคะ นี่ มาให้ดูนะคะ มะเขือ สวัสดีเจ้ามะเขือ สบายดีไหม อันนี้เป็นมะเขือ มะเขืออะไรนะ ลูกกลมๆอะค่ะ <laughs> ไม่ใช่มะเขือยาว มะเขือเปราะใช่ไหมคะ อืม อ๋อ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ต้นมะนาวนะคะ ต้นเลมอนนะคะ เป็นต้นฟัก ส่วนนั้นมีคลื่นนะคะ ม้าปลูก พริกหวานไว้นะคะ เห็นไหมอ่ะ พริกหวาน อ่ะเดี๋ยวพาไปดูต้นอื่นบ้างนะคะ มีต้นมะนาว เมื่อวานมามานั่งพรวนดินนะคะ พอดีเมื่อวานไม่มีแดดนะคะ ก่อนนะ ทาดา เห็นไหม ทาดา แม่บ้านเจี๊ยบ <laughs> เออ มาต้องไปซื้อเอี้ยมมาเพื่อใส่ ลุยสวนเลยนะคะเนี่ย <laughs> อ่า เดี๋ยวมาจะพาไปชมสวนนะ นี่มาแวะย้ายมามุมนี้นะคะ ต้นใบโหระพานะคะ อืม แล้วก็ต้นพริก เพราะว่าเขาจะมีร่มไหลของต้นมะกรูดนะคะ นี่ใบโหระพานะคะ ต้นพริก อันนี้พริกเม็ดนะคะ มาก็ปลูกแบบว่าใส่ทั้งเม็ดเลยค่ะ <laughs> นี่ แล้วก็ดอกไม้ ดอกไม้ซะหน่อยนะคะ ได้มีสีสันนะคะ นี่เห็นไหม สีสีม่วง ไปไหนละ อ่า สีม่วงนะคะ โอเค เดี๋ยวมาพาไปดูอย่างอื่นต่อค่ะ นี่ ทางเดินสวนกุหลาบ เธอเดอเธอเดอ นี่ แล้วก็มาถึงต้นมะกรูด ต้นดอกอัญชัน ท้องฟ้าแจ่มใส นี่ต้นไม้ใหญ่ อันนี้ อันนี้ใบกะเพรานะคะ อันนี้ก็จะต้น กุหลาบ อันนี้ล็อตใหม่นะคะ ที่กำลังออกดอก กันนะ นะซูมให้ก่อน นี่ล็อตใหม่ กุหลาบล็อตใหม่ เห็นไหม อ่า โอเค มา นี่อีกล็อตนึงนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นยอดอ่อนๆนะกำลังแตกนะคะ นี่ สวยไหม นี่ มาชอบยอดอ่อนมากเลย รู้สึกว่ามีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่น่าจะเชื่อ แล้วอันนี้ย้ายกระถางมาใหม่นะ ตอนแรกเป็นอยู่ในถุงนะคะ แล้วก็เป็นที่อยู่ในกระถางเก่าด้วยค่ะ มีความสุขที่ยังไม่ตาย ยังไม่ตุยเลย มีความสุขมากเลยกับต้นไม้เนี่ย นี่ต่อไปนี่มามามาต้นนี้นะคะ ทำไมเป็นแบบนี้เนาะ เออ เดี๋ยวมาม่าพาไปดูต้นอื่นต่อนะคะ ชวบ มาค่ะ มาดูต้นกุหลาบกันต่อ นี่ใบกะเพรานะคะ อันนี้มันขึ้นเองนะคะ ตอนแรกก็จะมีต้น อันนี้ลิ้นมังกรนะคะ แต่พอใบกะเพราขึ้นก็ไม่ได้ตัดนะคะ เพราะว่าจะได้เก็บไปผัดกะเพรากินนะคะ อันนี้ก็คือหอมมากเลยนี่ ให้ดมนะคะ อืม หอมหอม นี่ไว้ผัดกะเพรานะคะ นี่ใบมะกรูด เดี๋ยวให้ดูนะคะ ใบมะกรูดกำลังแตกใบเลย นี่ นี่ชมทั้งไม้ดอกไม้ผลไม้กินเลยนะคะ นี่กุหลาบรัดใหม่นะคะ มันแตก แต่ดอกมันดูเล็กๆเนาะ <laughs> นี่ค่ะ นี่ต้นแอปเปิ้ล จะรอดไหม เดี๋ยวมาดูกัน มาก็อัปเดตทุกวันนะคะ แล้วก็จะให้ดูการเจริญเติบโตของต้นแอปเปิลน้ำใบเขาก็จะแตกใหม่นะคะ เดี๋ยวมาจะต้องรดน้ำแล้วนะคะ เมื่อวานไม่ได้รดเพราะว่าวันก่อนฝนตกหนัก ชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้านะคะ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูต้นนี่พวงครามวันนั้นน่ะ มาพามาดูต้นพวงครามใช่ไหมคะ ที่เป็นต้นเก่า อุ้ยได้เนาะ นี่มา มาตันตันตันต้นกุหลาบมาม้านี่ นี่มาตัดใหม่นะคะ เพราะว่า ดูในต่อต่อเขาบอกว่าถ้ามีใบเจ็ดใบอ่ะ มันจะไม่ค่อยดีก็เลยตัดให้มันเหลือที่มีกิ่งที่มีห้าใบนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรนะ กุหลาบป่าเหรอคะ หรือกุหลาบอะไรนะ จำไม่ได้แล้วค่ะ นี่ต้นพวนคาม ต้นไม้ ต้น ต้นใหม่ที่ป้าซื้อมาใหม่อะค่ะ วันนั้นที่บอกว่า ไม่มีใบไม่มีดอก กลัวว่ามันจะแบบ เหลือแต่ลำต้น ตอนนี้ออกดอกใหม่ ไม่น่าเชื่อ นี่เดี๋ยวมาให้ดู ซูม นี่ค่ะ เห็นไหมอะ ดอกสองช่อเลย สอง หนึ่ง สอง ใครเห็นบ้าง หนึ่ง และสอง ใกล้ๆกันเลย แล้วก็มีใบแตกมาเพียบเลย ดีใจมากเลยค่ะ โอ้ย นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว มาแบบว่า วันนั้น ต้องปีนบันไดใช่ไหม เด็ดใบออก มันจะได้แตกใบใหม่ ก็แตกจริงๆด้วย ไม่น่าเชื่อ ดีใจมากเลย สองช่อ วิไม่ใช่สองสิ สามช่อ นี่ เห็นไหมอ่ะ ใครเห็นบ้าง หนึ่ง สอง สี่ เฮ้ย หนึ่ง สอง สี่ช่อ กันนะ มานับตาลายแล้ว หนึ่ง สอง สาม แดดมันสะท้อน เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สามช่อ ไม่ใช่สี่ มองไปสี่ โอ้ย ไม่น่าเชื่อ ดอกไม้ ของมาม่า นี่ เฮ้ย ท่ามกลางดอกไม้ เราจะถ่ายให้ คนที่มีอายุช่วงอายุนี้ก็จะมีความสุขกับต้นไม้นะคะ มา นี่มาแล้ว อันนี้ของรัฐเก่านะคะ อันนี้ต้นเก่า นี่ห้อย สวยงาม ส่วนนี้ต้นใหม่ก็จะอยู่โซนนี้ เห็นไหมคะ มีกระถางสองต้น นี่ก็จะขึ้นมา มีสามช่อ ดีใจมากเลย คนซื้อก็คงดีใจนะเนี่ย คุณป้าป๊า แล้วมีสามช่อ สามช่อเลย อืม สุดยอด อ่ะ เดี๋ยวมาจะรดน้ำต้นไม้นะคะ โอเค ตอนนี้มากำลังรดน้ำต้นไม้นะคะ มาชอบรดน้ำเพราะว่าทำให้จิตใจสงบ <laughs> แล้วก็ต้นไม้ก็มีความสุขกับการได้น้ำ เพราะว่ามันแบบใจเย็นมากเลยใช่ไหมคะ ชอบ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  ตั้งแต่รดน้ำนะคะ รู้สึกว่าต้นไม้มีชีวิตชีวามากเลยค่ะ เพราะก่อนหน้านี้แบบดูแห้งแล้งแห้งแล้งแผ่นดิน หมายถึงดินแยกแตกแสลง <laughs> ดินแบบว่าแตกมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้รดน้ำตรงดินนี่ค่ะ เมื่อก่อนจะมีหญ้าเยอะ พอมีหญ้าก็ต้องตัดหญ้า พอไม่มีหญ้าก็เหลือแต่ดิน ดินที่แตกแต่ไม่มีน้ำ ตอนนี้มีทั้งหญ้ามีทั้งดินเลยค่ะ อืม ต้นลิ้นมังกรนะคะ อันนี้สองสาวนี่นานิชาเขาช่วยกันปลูกกันเมื่อสองปีที่แล้วนะคะ ตอนนั้นพี่นินาก็ ยังเล็กอยู่ก็ยังช่วยนะคะ ตอนนี้โตเป็นสาวแล้ว ก็อยู่ อยู่อยู่อีกมุมหนึ่งกำลังหม่ำข้าวอยู่ มาก็มาทำหน้าที่ของแม่บ้านนะคะ รดน้ำต้นไม้ค่ะ ฉ่ำชุ่มฉ่ำ แล้วถ้าเราไม่รดเขาตอนนี้ เดี๋ยวสายๆนะ แดดมานะ เขาก็จะคอตกนะคะ เพราะว่า อากาศร้อนค่ะ แดดร้อน วันนี้มาม่าจะพาเด็กๆนะคะ เดี๋ยวสายๆก็จะพาไปเรียน ตีกลองนะคะ ที่เซ็นทรัลนะคะ แล้วหลังจากนั้นช่วงบ่ายๆก็จะพาไปเรียนตีแบดนะคะ อืม ติดกิจกรรม อืม รดน้ำต้นไม้ แล้วก็เดี๋ยว วันนี้นะคะ เด็กๆ อ๋อใช่ เด็กๆช่วงนี้นะคะ ปิดเทอมแล้ว พี่นานะคะ ก็ จะปิดเทอมใหญ่ สาม เกือบสามเดือนนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ามีกิจกรรมอะไรเราจะมาอัปเดตกันอีกทีนะคะ ว่าเด็กๆทำอะไรกันบ้าง ไปเที่ยวไหนกันบ้าง ดีกันไหมคะ ดีไหมเอ่ย ใครดี อยาก อยากเห็นเด็กๆไปเที่ยวยัง <laughs> หลังจากที่เพิ่งสอบเสร็จนะคะ อ่านหนังสือแบบโอ้โห อาทิตย์ที่แล้ว เยอะมาก พี่นานี่ พี่นินา ปีเทอมหน้าก็ขึ้นป .หก นะคะ ส่วนน้องนิชาก็ขึ้นป .สี่ นะคะ ห่างกันสองปีนะคะ ช่วงสอบนี่ก็อ่านหนังสือแบบโอ้โห แต่ตอนนี้สบายแล้ว ส่วนน้องนิชาก็นั่ง cast เกมนะคะ ตอนนี้นะคะ ชอบเกม Dandy World มาก เดี๋ยวมาม่าจะมาถ่ายเบื้องหลังนะคะ ดีไหมคะ เบื้องหลังมาม่ากับน้องนิชา cast เกมกัน <laughs> เมื่อคืนก็นั่ง cast นะคะ แต่มายังไม่ได้เอาลงนะคะ cast ไปก็ฮาไปนะคะ เพราะ <laughs> มาจะบอกว่าตอน cast นะคะ มาใช้มือถือถ่ายใช่ไหมคะ ส่วนน้องนิชาก็ใช้ iPad แล้วนิ้วมาม่าจิ้มไม่โดนเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าปุ่มกดมันเล็กมากเลยค่ะ มาก็เลยบอกว่า มาขออยู่เบื้องหลังแล้วกัน ขอตามเดินตาม ไม่ได้เป็นเด็กปั๊ม แต่เป็นคนที่อยู่ <laughs> นั่งข้างหลัง เด็กปั๊มแต่ไม่ได้ปั๊ม <laughs> เออ โอเค เดี๋ยวมาขอรดน้ำต้นไม้ต่อนะคะ ถ้าใครเอ่อ ตอนนี้หม่าม้ารดน้ำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ วันนี้หม่าม้าเจี๊ยบลาไปก่อนนะคะ พร้อมดอกไม้ ดอกพวงครามหม่าม้า บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้า